ก็หลาย ๆ คนผ่านไปแค่รอบแรกรอบเดียวเราก็รู้สึกว่าเออเสียดายที่แบบ วันนี้มันไม่ใช่วันของเขาอะไม่ใช่เขาไม่เก่งแต่วันนี้มันมันไม่ใช่เหมือนดาวเขามันไม่วิ่งมาเจอเราวันนี้มันก็เลยแบบเขาอาจต้องกลับไป
อยากเห็นบางคนอะที่วันนี้มาที่ให้โอกาสมอบโอกาสให้เขาไปแล้วเราหวังว่าพรุ่งนี้จะได้ทำอะไรให้เราเซอร์ไพรส์มากขึ้นจะได้ผ่านถ้าไม่ผ่านก็เหมือนกันแล้วก็ตัดเหมือนกันครับผม
ท้ายเรามาเรามองในลูกของตัวเอง มันเป็นการแข่งขันมันเป็นเกมแหละ เราต้องยอมรับแต่ว่าเรามาในเรามองในลูกของตัวเองและทำลูกของตัวเองให้ดีที่สุดทำตัวเองให้ให้เฉิดฉายที่สุด แต่ว่าไม่ไม่บี้เพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยก็คาดหวังว่าจะได้เห็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่าวันนี้
ตอนแรกทำดีมา drop ตอนหลังก็มี มันก็ทำให้เราเห็นว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอน
วันนี้เราเต็มร้อยแล้วใช่ไหม พรุ่งนี้ขอแบบพันล้านเลยค่ะ อยู่จะมาแบบเอ้ยก็แก๊กแก๊กแบบวันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ พรุ่งนี้ต้องล้านล้านล้านเท่านั้นนะคะ เจอกันค่ะ